ตอนนี้ช่อง Curiosity Channel คนช่างสงสัยก็มีกลุ่ม Facebook เลยนะครับ ก็สามารถเข้าไปจอยได้ไปพูดคุยวิทยาศาสตร์อะไรกันในนั้นครับ ลิงก์อยู่ใน description ย้อนกลับไปบนโลกเมื่อราวๆ สี่พัน ล้านปีที่แล้วในช่วงบั้นปลายบรมยุคเฮเดียน ซึ่งก็เป็นช่วงเวลาที่ทะเลลาวาทั่วทั้งดาวเริ่มเย็นตัวลงจากการก่อกำเนิดอันร้อนแรงเมื่อ ห้าร้อย ล้านปีก่อนหน้านั้น ตอนนั้นโลกได้มีอุณหภูมิลดต่ำลงจนจุดที่ไอน้ำในอากาศสามารถควบแน่นกลายเป็นหยดน้ำแล้วตกลงมาสะสมกันบนพื้นดินจนกลายเป็นมหาสมุทรของโลก ไอน้ำพวกนี้เนี่ยนอกจากจะมาจากโลกเองแล้วก็ยังรวมถึงโมเลกุลน้ำที่มาจากดาวเคราะห์น้อยและดาวหางน้ำแข็งในอวกาศ แล้วหลังจากนั้นไม่นานครับในเวลาไล่เลี่ยกันคำว่าไม่นานนี้ก็หมายถึงหลักร้อยล้านปีอยู่นะครับ มนุษย์ก็ได้ค้นพบหลักฐานทางธรณีวิทยาในชั้นหินว่าสิ่งมีชีวิตกลุ่มแรกของโลกนั้นแทบจะถือกำเนิดขึ้นมาทันทีหลังจากที่โลกเย็นตัวลงและมีน้ำครับ ซึ่งหลักฐานสำคัญนั้นก็คือ stromatolites ซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดถึงมันในท้ายคลิปครับ พอมาถึงตรงนี้หลายคนก็อาจจะคิดว่าหลังจากที่สิ่งมีชีวิตถือกำเนิดขึ้นมาแล้ว พวกมันก็คงจะวิวัฒนาการไปจนมีความซับซ้อน กลายเป็นพืชกลายเป็นสัตว์อย่างที่เราคุ้นเคยใช่ไหมครับ แต่ความจริงแล้วสิ่งมีชีวิตนั้นกลับคงมีรูปร่างเป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียว หรือสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กจนตาแทบมองไม่เห็นครับ แล้วมันก็อยู่แบบนั้นเป็นเวลาราว สามพันสี่ร้อย ล้านปี ยาวนานกว่าอายุขัยของดาวฤกษ์บางดวงเสียอีกนะครับ และหากเรามองโลกจากอวกาศในช่วงเวลานั้นเนี่ยเราจะเห็นแต่มหาสมุทรสีฟ้าคราม และแผ่นดินที่แห้งแล้งว่างเปล่าอยู่เต็มไปหมดครับ ไม่มีสิ่งมีชีวิตที่เราสามารถสังเกตเห็นได้เลยแม้แต่น้อยครับ ไม่มีต้นไม้ด้วยครับ จนกระทั่งเมื่อ หกร้อยสี่สิบ ล้านปีที่แล้ว ในยุคที่เรียกว่ายุค Ediacaran อยู่ๆสิ่งมีชีวิตก็เริ่มวิวัฒนาการจนมีขนาดใหญ่ จนเราสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ยกตัวอย่างเช่น Charnia และ Dickinsonia ซึ่งล้วนเป็นสัตว์ยุคดึกดำบรรพ์ที่มีรูปร่างคล้ายพืช ที่อาศัยการจับสารอาหารที่ล่องลอยไปตามสายน้ำอย่างเรียบง่าย ในยุค Ediacaran นี้ยังคงปราศจากผู้ล่าในท้องทะเลนะครับ ทะเลในยุคนั้นจึงดูคล้ายกับสวนใต้ทะเลอันสงบสุข ที่เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตแปลกๆ ก่อนในอีก แปดสิบ ล้านปีต่อมา หรือเมื่อราวๆ ห้าร้อยสี่สิบ ล้านปีที่แล้ว สิ่งมีชีวิตก็เริ่มเพิ่มจำนวนและมีความหลากหลายมากขึ้นอย่างรวดเร็ว ในห้วงเวลาอันสั้นมากๆครับ คำว่าอันสั้นมากๆเนี่ยก็หมายถึงหลายสิบล้านปีอยู่นะครับ ตอนนั้นก็มีสัตว์ที่เริ่มวิวัฒนาการให้เคลื่อนที่ได้ มองเห็นได้ และคิดได้ครับ จากสิ่งมีชีวิตไม่กี่พันสปีชีส์ก็กลายเป็นหลักสิบล้านสปีชีส์ไม่ว่าจะเป็นพวกบรรพบุรุษของกุ้ง หอยปู ปลา รวมถึงสิ่งมีชีวิตสายที่จะกลายเป็นบรรพบุรุษของมนุษย์ ก็ได้เริ่มถือกำเนิดขึ้นในยุคนี้เช่นกันครับ ถึงขนาดที่นักวิทยาศาสตร์ต่างเรียกเหตุการณ์นี้ว่า บิ๊กแบงของสิ่งมีชีวิต หรือการระเบิดยุคแคมเบรียนเลยทีเดียวครับ เรียกได้ว่าสิ่งมีชีวิตบนโลกแบบที่มนุษย์คุ้นเคยนั้น เพิ่งถือกำเนิดขึ้นมาเมื่อ ห้าร้อยสี่สิบ ล้านปีที่แล้วนี้เอง คิดเป็นประมาณ สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากห้วงเวลาที่ชีวิตทั้งหมดเกิดขึ้นบนโลกครับ และถ้าไปมองที่มนุษย์ยุคใหม่หรือโฮโมเซเปียนเนี่ยก็เพิ่งถือกำเนิดขึ้นมาเมื่อราวๆ สามแสน ปีที่แล้ว ก็จะคิดเป็นแค่ช่วงเวลาประมาณ ศูนย์จุดศูนย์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 ห้าเปอร์เซ็นต์ ของเวลาสิ่งมีชีวิตทั้งหมดเท่านั้นครับ จึงไม่ใช่เรื่องแปลกเท่าไหร่ที่การระเบิดยุคแคมเบรียนนั้นจะถือว่าเป็นปรากฏการณ์ครั้งสำคัญบทหนึ่งในประวัติศาสตร์ที่พลิกรูปแบบของสิ่งมีชีวิตบนโลกไปตลอดกาล ซึ่งในคลิปนี้เราจะมาเจาะลึกถึงสภาวะแวดล้อมของยุคแคมเบรียนและหาสาเหตุปัจจัยที่กระตุ้นการวิวัฒนาการอย่างฉับพลันกันครับ หากถามผมว่าอะไรเป็นสิ่งที่ทำให้ยุคแคมเบรียนดูโดดเด่นมาจากยุคก่อนหน้าทั้งหมด โดยยุคก่อนหน้านั้นเราจะเรียกรวมๆว่าช่วงบรมยุคพรีแคมเบรียนนะครับ แล้วอะไรที่ทำให้ยุคแคมเบรียนโดดเด่นกว่ายุคพรีแคมเบรียน ผมก็สามารถบอกได้อย่างมั่นใจว่ายุคนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงจากสวนใต้ทะเลที่สงบสุข ซึ่งเต็มไปด้วยสัตว์โครงสร้างลำตัวนิ่มคล้ายใบไม้ ให้กลายเป็นลานสังหารระหว่างผู้ล่ากับผู้ถูกล่าครับ นับว่าเป็นการสร้างแรงกดดันให้เกิดการวิวัฒนาการ และแตกสายพันธุ์ออกมาอย่างมากมายและรวดเร็วครับ ไม่ต่างอะไรกับการแข่งขันสะสมอาวุธเพื่อแย่งชิงทรัพยากร จนสิ่งมีชีวิตในยุค Ediacaran ที่มีเนื้อนุ่มและอยู่กับที่ ต่างพากันสูญพันธุ์ไปหมด เพราะปรับตัวต่อการแข่งขันนี้ไม่ทันครับ รวมถึงปัจจัยที่เปลี่ยนระบบนิเวศอื่นๆ นักวิทยาศาสตร์ก็คาดว่าการแข่งขันการวิวัฒนาการนี้เป็นผลมาจากการเกิดขึ้นของสิ่งมีชีวิตสมมาตรแบบครึ่งซีก หรือที่เรียกว่าไบลาทีเรีย ที่เกิดขึ้นไม่กี่สิบล้านปีก่อนที่จะเกิดปรากฏการณ์การระเบิดของยุคแคมเบรียน หรือก็คือสิ่งมีชีวิตนั้นเริ่มมีลำตัวสองฝั่งทั้งซ้ายและขวาที่สมมาตรกัน และมีส่วนหัวและส่วนหางอย่างชัดเจน ซึ่งเอื้อให้อวัยวะสำคัญต่างๆ สามารถเริ่มวิวัฒนาการได้อย่างมีประสิทธิภาพในยุคแคมเบรียน อย่างเช่น ดวงตา สมอง และลำไส้ครับ โดยหนึ่งในไฟลัมสิ่งมีชีวิตที่วิวัฒนาการด้วยรูปทรงแบบสมมาตรครึ่งซีก และประสบความสำเร็จในยุคแคมเบรียน นั่นก็คือพวกสัตว์ขาปล้องหรือ Arthropod ซึ่งก็ได้พัฒนาโครงกระดูกภายนอกขึ้นมาไว้ทำหน้าที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการปกป้องส่วนที่บอบบางของร่างกาย หรือช่วยเคลื่อนไหวในทะเล อย่าง Anomalocaris สัตว์นักล่าที่มีรูปร่างลำตัวเพรียวยาวประมาณ สามสิบห้า เซนติเมตร ที่มีหน้าตาคล้ายกับกุ้ง แต่มีหนวดคู่ติดหนามแหลม และมีปากรูปวงกลมที่เต็มไปด้วยฟันแหลมคมสำหรับบดขยี้เหยื่อเป็นชิ้นๆ อยู่ด้านหน้าครับ ซึ่งเจ้าสิ่งมีชีวิตนี้ก็ได้รับการขนานนามว่าเป็นสัตว์นักล่าที่อยู่บนจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารตัวแรกของโลกครับ แล้วเมื่อมีสัตว์นักล่าแล้วก็ต้องมีเหยื่อจริงไหมครับ โดยนักวิทยาศาสตร์ก็คาดว่าอาหารหลักของ Anomalocaris นั่นก็คือตัวไทโลไบต์ครับ ที่เป็นสัตว์ขาปล้องเหมือนกัน สังเกตได้จากรอยกัดที่เป็นทรงกลมเหมือนกับรูปร่างปากของ Anomalocaris ซึ่งทรงพลังเพียงพอที่จะฉีกเกาะแข็งๆของไทโลไบต์ให้ขาดกระจุยได้เลยทีเดียวครับ แต่ก็อาจจะมีบางครั้งที่ไทโลไบต์สามารถหลบหนีได้ โดยการขุดฝังกลบตัวเองในผืนทรายเพื่อซ่อนตัวจากนักล่าครับ ถึงแม้ไทโลไบต์เนี่ยจะตกเป็นเหยื่อสำคัญของ Anomalocaris แต่มันกลับเป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตในยุค Cambrian ที่ประสบความสำเร็จในการแพร่พันธุ์ออกลูกออกหลานมากที่สุด เนื่องจากไทโลไบต์เป็นสิ่งมีชีวิตกลุ่มแรกๆที่สามารถเคลื่อนที่เดินไปมาตามท้องทะเลได้ทำให้มันสามารถเดินลาดตระเวนไปทั่วเพื่อคุ้ยหาสารอินทรีย์และสิ่งมีชีวิตตัวเล็กมาเป็นอาหารได้ครับ ซึ่งมันต่างจากสิ่งมีชีวิตยุคก่อนที่ทำได้แต่ดักจับอาหารที่ล่องลอยมาตามสายน้ำเท่านั้น มันเลยไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรที่ในปัจจุบันเรามีการค้นพบฟอสซิลของไทโลไบต์อย่างมากมายกว้างขวางมากที่สุด เราพบมันแทบในทุกบริเวณของโลกเลยครับ ตั้งแต่ทวีปอเมริกาจนไปถึงเอเชีย อย่างในประเทศไทยก็มีการค้นพบฟอสซิลของไทโลไบต์อยู่เยอะในจังหวัดสตูลครับ ส่วนภาพต่อมาที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่นี้ก็คือฟอสซิลของ Opabinia ซึ่งก็เป็นนักล่าตระกูลขาปล้องขนาดกลางอีกสายพันธุ์ที่น่าสนใจไม่แพ้กันในยุค Cambrian ครับ มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีดวงตาอยู่ถึง ห้า ดวงบริเวณด้านหน้า แถมยังมีอวัยวะที่คล้ายกับงวงเอาไว้หาอาหารด้วยครับ หน้าตามันดูแปลกประหลาดมาก มันดูไม่เหมือนกับสิ่งมีชีวิตบนโลกที่เราคุ้นเคยเลย จริงไหมครับ จนนักวิทยาศาสตร์ก็ต่างพากันงง จะจับเจ้า Opabinia เนี่ยไปใส่ในแผนผังวิวัฒนาการ ใส่ตรงไหนใส่กันไม่ถูกอยู่ช่วงหนึ่งเลยครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นข้อย้ำเตือนที่น่าสนใจว่าการวิวัฒนาการของสัตว์อย่างรวดเร็วในยุค Cambrian นั้นมีความหลากหลายมากๆเลยครับทำให้สิ่งมีชีวิตบางส่วนก็อยู่รอดจนมาถึงปัจจุบัน และอีกส่วนหนึ่งก็ได้หายไปตลอดกาลในอีกหลายร้อยล้านปีต่อมาครับ พวกไฟลัมสัตว์ขาปล้องบางกลุ่มที่รอดชีวิตมาได้นั้น ก็จะกลายเป็นพวกแมง แมลง กิ้งกือ กุ้ง ปู ที่เรารู้จักกันดี นั่นเองครับ ส่วนไฟลัมถัดไปที่เกิดขึ้นมาในช่วงการระเบิดของยุค Cambrian ที่น่าสนใจไม่แพ้กับสัตว์ขาปล้องก็คือพวกไฟลัมมอลลัสกา สัตว์ลำตัวนิ่มที่มีจุดเด่นอยู่ที่เปลือกแข็งรอบนอก ซึ่งมักจะทำมาจากสารประกอบแคลเซียมคาร์บอเนตที่แข็งแรงกว่าเกราะของไฟลัมสัตว์มีขาปล้อง อย่างเช่นเจ้าตัววิวากเซีย และเฮลซิโนเนลิส ซึ่งก็คงคาดเดาไม่ยากใช่ไหมครับว่าต่อมาลูกหลานของพวกมันบางส่วนก็ได้วิวัฒนาการกลายเป็นหอยทากบก หรือตัวทากที่ไม่มีเปลือกในปัจจุบันครับ ในขณะเดียวกันพวกมอลลัสกาส่วนหนึ่งที่อาศัยอยู่ในยุค Cambrian ก็ได้กลายพันธุ์ไปอย่างรวดเร็ว จากการแข่งขันที่ดุเดือด บ้างก็พัฒนาให้เกราะอยู่ทั้งสองฝั่งทั้งบนและล่าง กลายเป็นฝาที่สามารถเปิดปิดได้เพื่อป้องกันนักล่าให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม หรือที่เรียกกันว่าพวกสัตว์ชั้นไบวาเวีย ซึ่งก็เป็นกลุ่มของหอยสองฝาในปัจจุบัน บ้างก็ปรับให้ด้านหลังนั้นยืดยาวออกไปเป็นทรงกรวย ในขณะที่อวัยวะที่เรียบๆแบนๆที่เคยสัมผัสพื้นทรายก็ได้กลายมาเป็นหนวดไว้ใช้ในการเคลื่อนที่และหาอาหารแทน เพื่อนๆพอจะคุ้นไหมครับว่าสัตว์กลุ่มนี้คืออะไร ใช่แล้วครับ พวกมันก็คือบรรพบุรุษของปลาหมึกที่ยังไม่ทิ้งเปลือกแข็งไปนั่นเองครับ โดยสปีชีส์ที่เป็นหลักฐานของรอยต่อทางวิวัฒนาการที่ชัดเจนที่สุดเลยก็คือ พวกแพลคโทโนซอรัสและนอทิโลอิดหรือหอยงวงช้างที่ยังมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันครับ ซึ่งพวกมันก็ดูเหมือนสัตว์ลูกผสมระหว่างหอยกับหมึกยังไงอย่างนั้นเลยครับ ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าหมึกนั้นจะมีบรรพบุรุษร่วมกับหอยครับ ซึ่งในปัจจุบันพวกหมึกนั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีกระดูกสันหลังที่ฉลาดมากที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ครับ และเมื่อมีสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีกระดูกสันหลังแล้ว ก็ต้องมีสิ่งมีชีวิตที่มีกระดูกสันหลังด้วยใช่ไหมครับ และฟอสซิลของสัตว์ที่เราคิดว่าเป็นสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังตัวแรก ก็ได้ถือกำเนิดขึ้นมาในช่วงการระเบิดของยุคแคมเบรียนนี้เช่นกันครับ โดยมันมีชื่อว่า พีไคอา ซึ่งมีรูปร่างคล้ายกับปลาไหล ซึ่งใครจะคิดล่ะครับว่าลูกหลานของ พีไคอา นี่แหละ ในอนาคตจะกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในประวัติศาสตร์โลก ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลื้อยคลานขนาดยักษ์ อย่างไดโนเสาร์ หรือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมรวมถึงมนุษย์เองด้วยครับ เนื่องจากสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังที่เกิดขึ้นมาในยุคแคมเบรียนนั้น มีข้อได้เปรียบเหนือสัตว์ในไฟลัมอื่นตรงที่ว่าแกนสันหลังกลางลำตัวสามารถเป็นจุดยึดให้กับกล้ามเนื้อได้ ซึ่งมันก็ได้ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพและความยืดหยุ่นในการเคลื่อนไหว ประกอบกับมันได้มอบพื้นที่ให้ระบบประสาทให้สามารถพัฒนาได้ซับซ้อนมากยิ่งขึ้นด้วยครับ ที่จริงแล้วนอกจากสามไฟลัมเด่นๆที่ผมยกตัวอย่างมานี้ ก็ยังมีอีกราวๆ ยี่สิบ กว่าไฟลัมที่ได้วิวัฒนาการมาในช่วงการระเบิดของยุคแคมเบรียนครับ แต่เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ผมขอเน้นอันที่สำคัญสำคัญแล้วไปกันไวๆก็แล้วกันครับ โดยเริ่มจากสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีรูปร่างสมมาตรแบบครึ่งซีก อย่างพวกสัตว์ในไฟลัมไนดาเลีย หรือกลุ่มแมงกะพรุนที่เป็นสัตว์กลุ่มแรกๆ ที่ได้วิวัฒนาการโครงสร้างระบบตัวแบบสมมาตรรัศมี หรือ Radial Symmetry ซึ่งสามารถทำให้พวกมันเคลื่อนที่ไปมาในท้องทะเลได้อย่างอิสระ ด้วยวิธีการขยับกล้ามเนื้อบริเวณรอบรูตรงกลาง ที่ทำหน้าที่เป็นปากและช่องขับถ่ายของเสียในรูเดียวกันครับ ถัดมาก็คือ พอริเฟอรา ไฟลัมของสิ่งมีชีวิตจำพวกฟองน้ำ ที่อาศัยการกรองสารอาหารต่างๆจากน้ำทะเล ไม่ต่างจากสิ่งมีชีวิตในยุคก่อนหน้ามากนัก และไฟลัมถัดมาครับ เอ็กไคโนเดอร์มาตา ไฟลัมของปลาดาวกับเม่นทะเล ที่ชอบกินสิ่งมีชีวิตที่มีขนาดเล็กกว่าตามพื้นสมุทรครับ ในท้ายที่สุดแล้ว การวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตต่างๆ ตลอดเวลาหลายล้านปีที่ผ่านมาเนี่ย ก็แสดงให้เห็นถึงพลังของธรรมชาติ ที่สามารถปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์และสิ่งแวดล้อมได้อย่างน่าทึ่ง เหมือนกับเทคโนโลยีของแว่น Ophtus Ophtus Hover ทู พอยต์ โอ ที่ทำมาจากนิตินอล หรือนิกเกิลผสมไทเทเนียม ที่มีความแข็งแกร่งและความยืดหยุ่นสูง คือรูปร่างเดิมได้เหมือนใหม่ แม้เจอกับสถานการณ์ที่ท้าทาย เช่นเดียวกับสิ่งมีชีวิตที่วิวัฒนาการให้ทนต่อแรงกดดันของธรรมชาติมานานหลายล้านปี ที่ไม่ว่าจะถูกบิดงอ ถูกทับ ถูกเหยียบ มันก็สามารถกลับคืนสู่รูปร่างเดิมได้ สั่งซื้อได้แล้วที่แฟนเพจ Ophtus หรือจะซื้อที่หน้าร้านก็ได้นะครับ แต่ถ้าใช้โค้ดส่วนลดสงสัย เอส โอ เอ็น จี เอส เอ ไอ ก็จะได้รับส่วนลด หนึ่งร้อย บาท และทำให้ Ophtus จ้างผมไปนานๆครับ อย่างไรก็ตามการถือกำเนิดของไฟลัมของสิ่งมีชีวิตใหม่ๆมากมายเนี่ย ก็ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าทำไมสิ่งมีชีวิตถึงอยู่ๆก็ได้เริ่มวิวัฒนาการอย่างรวดเร็วและฉับพลันในช่วงการระเบิดของแคมเบรียนกันแน่ ซึ่งในปัจจุบันนี้นักวิทยาศาสตร์ก็มีอยู่สองสมมติฐานหลักๆด้วยกันครับ สมมติฐานแรกนั่นก็คือการเพิ่มขึ้นของก๊าซออกซิเจนในอากาศอย่างมีนัยสำคัญ เนื่องจากออกซิเจนเนี่ยจะช่วยให้เซลล์ในร่างกายสามารถผลิตพลังงานได้มากขึ้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนครับ โดยโลกของเราเนี่ยได้สั่งสมออกซิเจนมาอย่างช้าๆ เป็นเวลานานหลายร้อยล้านปีก่อนหน้าการระเบิดของยุค Cambrian แล้วครับ โดยออกซิเจนเนี่ยก็ได้สะสมจากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงของจุลชีพขนาดเล็กที่ชื่อว่าไซยาโนแบคทีเรียที่อาศัยอยู่ทั้งในทะเลและแหล่งน้ำจืดไปทั่วโลกเลยครับบางทีถ้าเราเดินไปตามแนวชายฝั่งน้ำตื้นหรือบ่อน้ำขังในยุค Cambrian เราก็อาจจะเจอกับแบคทีเรียพวกนี้จับกลุ่มกันลอยคออยู่เหนือน้ำคล้ายกับแผ่นฟิล์มบางๆหรือที่เรียกว่าพรมจุลชีพหรือไมโครไบโอแมทนั่นเองครับ โดยกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงของไซยาโนแบคทีเรียในพรมจุลชีพนั้นมีความโดดเด่นอยู่ที่ว่าพวกมันได้ส่งผลข้างเคียงให้มีสารประกอบแคลเซียมคาร์บอเนตเกิดขึ้นรอบๆพรมจุลชีพด้วยครับและเมื่อเวลาผ่านไปพวกสารแคลเซียมคาร์บอเนตนี้ก็จะตกตะกอนกลายเป็นชั้นหินแข็งที่เรียกว่าสโตรมาโทไลต์นั่นเองครับซึ่งปัจจุบันนี้เราก็ยังสามารถค้นพบสโตรมาโทไลต์ได้ทั่วไปเลยครับมันก็เลยเป็นหลักฐานชิ้นแรกๆที่ทำให้มนุษย์รู้ว่าสิ่งมีชีวิตอยู่บนโลกมานานแล้วเป็นเวลาหลายพันล้านปีครับ อย่างไรก็ตามในยุค Cambrian นั้นไซยาโนแบคทีเรียก็ไม่ได้ผูกขาดการผลิตออกซิเจนไว้เพียงกลุ่มเดียวนะครับแต่ก็ยังมีพวกแมคโครแอลจีหรือสาหร่ายที่ตาเปล่าของมนุษย์สามารถมองเห็นได้พวกมันได้อยู่ตามท้องทะเลที่ช่วยเพิ่มออกซิเจนอีกด้วยอย่างเช่นพวกสาหร่ายสีเขียวและสาหร่ายสีแดงซึ่งพวกมันก็ได้วิวัฒนาการมาในช่วงเวลาประมาณ หนึ่งพันหกร้อย จนถึง เก้าร้อย ล้านปีที่แล้วมันเป็นผลจากการรวมร่างของไซยาโนแบคทีเรียกับเซลล์อื่นๆผ่านปรากฏการณ์ที่เรียกว่า Endosymbiosis ถ้าใครอยากรู้เรื่องนี้เพิ่มเติมก็สามารถไปดูคลิปที่ผมเคยพูดไว้แล้วได้นะครับส่วนตัวอย่างของสาหร่ายใต้น้ำที่เพิ่งเกิดขึ้นมาในยุค Cambrian ก็มีพวกแดซี่แคลเดลสาหร่ายที่มีรูปร่างคล้ายกับเห็ดที่ยังคงอยู่รอดและแพร่พันธุ์ในทะเลเขตร้อนจนมาถึงปัจจุบันนี้ครับนักวิทยาศาสตร์จึงเรียกพวกมันว่าเป็นฟอสซิลที่ยังมีชีวิตนั่นเองครับอย่างในบ้านเราเนี่ยก็มีสาหร่ายกลุ่มพวกนี้เยอะในแถบทะเลอันดามันแต่กว่าที่พวกสาหร่ายใต้ทะเลในยุค Cambrian ส่วนหนึ่งจะแตกแขนงวิวัฒนาการมาเป็นต้นไม้หรือพืชพันธุ์บนแผ่นดินอย่างที่เรารู้จักนั้นก็ต้องรอเวลาให้ผ่านไปอีกประมาณหกสิบล้านปีเลยทีเดียวครับถึงแม้ณเวลานั้นโลกจะยังไม่มีพืชรุ่นใหม่ที่สามารถผลิตออกซิเจนได้เยอะเท่ากับปัจจุบันแต่มันก็มีสิ่งมีชีวิตที่สามารถสังเคราะห์ด้วยแสงได้อาศัยอยู่บนโลกมาก่อนการระเบิดของยุค Cambrian แล้วครับซึ่งมันก็ได้เพิ่มปริมาณออกซิเจนในชั้นบรรยากาศจนตัวเลขแตะถึง แปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตัวเลขนี้ก็อาจจะเพียงพอให้เกิดการวิวัฒนาการใหม่ๆให้สิ่งมีชีวิตสามารถใช้พลังงานได้มากขึ้นครับส่วนอีกสมมติฐานหนึ่งหรือสมมติฐานที่สองที่บอกเราว่าอะไรทำให้เกิดการระเบิดยุค Cambrian ก็คือการสิ้นสุดของยุคที่โลกทั้งใบปกคลุมไปด้วยธารน้ำแข็งหรือที่เรียกว่าปรากฏการณ์ Snowball Earth ระหว่างช่วงเวลา เจ็ดร้อยยี่สิบ จนถึง หกร้อยสามสิบห้า ล้านปีที่แล้วในยุคที่เรียกว่า ไคโอจีเนียน ยน โดยสมมติฐานนี้ได้บอกว่าการละลายของธารน้ำแข็งทั่วโลกนั้นได้ก่อให้เกิดสายน้ำที่ไปกัดเซาะชั้นหินต่างๆบนแผ่นดินมากมายและได้นำพาแร่ธาตุที่จำเป็นต่อสิ่งมีชีวิตลงมาสู่ทะเลโดยเฉพาะฟอสฟอรัสที่เป็นแร่ธาตุที่จำเป็นในการเก็บและส่งต่อพลังงานในเซลล์ครับทำให้สิ่งมีชีวิตสามารถใช้พลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและวิวัฒนาการอย่างก้าวกระโดดในช่วงเวลาสั้นๆเลยครับหรือจริงๆแล้วสาเหตุของการระเบิดของสิ่งมีชีวิตในยุคแคมเบรียนนั้นอาจมาจากสองปัจจัยนี้ร่วมกันก็ได้ครับเพราะว่าทั้งออกซิเจนและฟอสฟอรัสเนี่ยก็ล้วนส่งผลต่อการผลิตพลังงานของสิ่งมีชีวิตในระดับเซลล์ทั้งนั้นเลยครับแต่ถึงอย่างนั้นก็ตามนะครับสองสมมติฐานที่เราพูดมาเนี่ยมันก็ยังเป็นเพียงแค่สมมติฐานที่ยังมีหลักฐานสนับสนุนน้อยมากๆอยู่ครับนักวิทยาศาสตร์ยังคงต้องศึกษาค้นหาหลักฐานใหม่ๆต่อไปก่อนจะสามารถยืนยันสาเหตุของการระเบิดยุคแคมเบรียนได้ครับการระเบิดของสิ่งมีชีวิตในยุคแคมเบรียนหรือ Cambrian Explosion เนี่ยก็คือปรากฏการณ์ที่ได้พลิกโฉมประวัติศาสตร์ของสิ่งมีชีวิตบนโลกทั้งใบเลยครับซึ่งความน่าตื่นเต้นของเรื่องนี้อยู่ที่ว่าหากนักวิทยาศาสตร์พบว่าการระเบิดของยุคแคมเบรียนเนี่ยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้โดยง่ายเรารู้กลไกของมันและเราสามารถหาได้ว่าที่ไหนในจักรวาลสามารถเกิดกลไกแบบนี้ได้บ้างมันก็หมายความว่าดาวดวงอื่นในจักรวาลก็มีโอกาสจะเกิดการวิวัฒนาการแบบก้าวกระโดดในช่วงเวลาสั้นๆแบบนี้เช่นกันครับ และนี่ก็คือเรื่องราวอย่างย่อของการระเบิดของยุคแคมเบรียนที่เราได้นำเอามาฝากกันในวันนี้นะครับใครที่ชอบคลิปเนื้อหาความรู้แบบนี้ก็เช็คดูหน่อยว่าได้กดไลค์กด Subscribe หรือยังนะครับถ้ายังรบกวนกดด้วยครับแล้วใครที่อยากสนับสนุนช่องนี้ไปมากกว่านี้ก็สามารถกดสมัครสมาชิกหรือว่ากดปุ่ม Super Thanks ได้เลยนะครับโดยยอดสนับสนุนของทุกคนเนี่ยก็จะกลายเป็นค่าข้าวค่ากาแฟค่าตัวของทีมงานคนช่างสงสัยทั้งหมดเลยครับสำหรับคลิปต่อไปใครอยากฟังเรื่องอะไรก็สามารถบอกเราได้ที่คอมเมนต์หรือว่าสามารถไปบอกในกลุ่ม Facebook ก็ได้ครับเดี๋ยวพวกเราจะไปอ่านกันแล้วก็ทำคอนเทนต์เรื่องนั้นมาครับขอบคุณที่ฟังมาถึงตรงนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าก่อนจากกันเหมือนเดิมครับอย่าลืมช่างสงสัยเขาไว้นะครับ สวัสดีครับ